สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เพชรแสงตะวัน ABJ มาแล้วจ้า ข่าวช้ามาแล้วค่ะ <laughs> ถือว่าข่าวช้านะคะ เพราะว่าหยัง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ สวัสดี FC น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ หลายคนหลายท่านก็อาจจะได้เบิ่งคลิปเต็มแล้วเนาะ แอดเพนก็สิหยิบยกมาเว้าให้ฟัง ในเรื่องราวของอีหล่าน้อยพ่อโจนะคะ ถือว่าได้พาแมวล่ามาแล้วไปบุกบ้านอุ๋งอิ๋งว่าซั่นว่านะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ในเนื้องานในส่วนนั้น แอดเพนสิหยิบยกมาเว้าให้ฟังเรื่องราวของการไปหากุดจี่เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> จริงๆ แล้วเท้าความนิดจักหน่อย หลายคนสิบ่เข้าใจว่ากุดจี่นี่มันอยู่จั่งใดแบบใดนะคะ แอดเพนเองตั้งแต่เล็กแต่น้อยก็ได้เคยไปหากุดจี่อยู่คือกัน ไปหาอยู่ไสรู้บ่พี่น้อง ไปหาอยู่นำกองขี้งัว กองขี้ควายเนาะ นั่นคือวิถีชีวิตของชนบทนะคะ แอดเพนเองก็เคยได้ไปหาคือกัน แต่บัดนี้อีหล่าน้อยสิพาพ่อไปหากุดจี่เนาะพี่น้องเนาะ กุดจี่มันเป็นจั่งใด กุดจี่มันสิเป็นโตดำๆ มนๆ เด้พี่น้อง มันสิไปมนอยู่นำกองขี้ควาย กองขี้งัวนั่นล่ะนะคะ บัดนี้เพิ่นก็พากันลงท่งซะจ้ะ ลงท่งมันแล้วก็ที่สำคัญก็คือมันจะเป็นช่วงหลังจากการเก็บเกี่ยวข้าวแล้วนะคะ ก็สิเฮ็ดให้พื้นดินแห้งแล้วแม่นบ่คะ บัดนี้เพิ่นก็สิไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนำท่งนำท่าเป็นเรื่องธรรมชาติ บ้านอีหล่าน้อยก็มีงัวมีควายไปเลี้ยงคือกันเนาะ เพิ่นก็ปล่อยมันย่างหาเล็มกินหญ้า หญ้าแห้งแหน่ หญ้าสดแหน่อยู่นำท่งนะคะ มันก็สิขี้ไว้บัดนี้เนาะ เป็นกองๆ บัดนี้ก็สิมีกุดจี่ไปหม่นเด้พี่น้อง กุดจี่เป็นแมงนะคะ มันก็สิอยากไปหม่นอยู่ในกองขี้งัว กองขี้ควายนั่นล่ะเนาะ บัดนี้พ่อโจกับคณะก็ได้พากันไป พาอีหล่าน้อยไปหากุดจี่ หามาเฮ็ดหยัง เดี๋ยวสิเว้าให้ฟัง บัดนี้ก็ไปขุดไปขวย เพิ่นเอิ้นเนาะ ไปขัวกุดจี่ ภาษาบ้านเฮาเอิ้นขัวกุดจี่เนาะพี่น้องเนาะ ก็คือเอาเสียมไปแซะแซะค้นหาประมาณนั้นนะคะ อธิบายความนะคะ พอไปค้นหาเห็นฮูมันแล้ว เห็นแป๋วมันแล้ว เอิ้นว่าเห็นขวยมัน คำว่าขวยคือมันจะเอาขี้ดินขึ้นมา อยู่แหะแปะๆ กับกองขี้ควายขี้งัวนั่นล่ะเนาะ ก็ไปขุดลงไปเรื่อยๆ ก็สิได้โตกุดจี่มาเนาะพี่น้องเนาะ พอได้มาแล้วบัดนี้เพิ่นก็มีเรื่องเล่า เล่าขานกันมาแต่สมัยก่อนๆ บางคนก็เอามันมาซนกัน เหมือนกับเอาควายซนกัน แมงคาม <laughs> แมงคามก็เป็นอีกแมงหนึ่งซนกันเนาะ เอิ้นว่าเป็นการละเล่นสนุกสนานนะคะ ก็คือให้มันมาดันกันประมาณนั้น โดยการเฮ็ดร่องเด้พี่น้อง นี่อธิบายอีกแล้ว เพิ่นสิเฮ็ดร่อง ขวดให้มันเป็นร่องนะแม่ค่ะ เฮ็ดเป็นร่องน้อยๆ เนาะ เฮ็ดเป็นร่องให้เพิ่นจะมีภาพประกอบเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็สิเฮ็ดให้หม่นพอดีกับโตมันย่างได้นะแม่ค่ะ โตกุดจี่บ่ใหญ่เด้ ส่ำข้อมือนี่เนาะ ให้มันไปย่างได้ย่างดันกันนะแม่ค่ะ เป็นเรื่องราวสนุกสนานเนาะ เพิ่นก็เลยมาเฮ็ดให้เบิ่งซิบัดนี้ พ่อโจกับอันพ่อแหลม พ่อหลอด เพิ่นก็พามาเว้ากันโซกัน แล้วเพิ่นก็มาเฮ็ดให้เบิ่ง กุดจี่มันก็สิหม่นกันดันกัน อีหล่าน้อยก็เฮ็ดแข่งกันกับพ่อพร้อม สนุกสนานเนาะพี่น้องเนาะ กุดจี่หม่นไปหม่นมา โตใดมันบ่อยากหม่นต่อ มันก็ปีนขึ้นไป ปีนออกจากรูจากร่องเนาะ เอิ้นว่าลู่วิ่ง <laughs> ว่าลู่ ถ้าเป็นคนก็คือลู่วิ่ง แต่ของมันคือเป็นร่อง เฮ็ดให้มันย่างได้เฉพาะตัวมันเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย เว้ามาแล้วสนุกสนานเด้ ให้เบิ่งคลิปเต็มเอาในทางช่องหลักก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ แอดเพ็ญเอามาเว้าให้ฟังเนาะพี่น้อง แอดเพ็ญเองเคยไปหาก็จริงอยู่เด้ แต่เฮาในฐานะว่าบ่เคยเล่นนะแม่ค่ะ ตรงนี้ผู้เฒ่าโบราณ หรือว่าผู้เพิ่นเคยเล่นเคยเฮ็ดตรงนี้ เพิ่นมักเอาไปเล่นไปซนกันหยังกัน สนุกสนาน แต่ว่าในส่วนของแอดเพ็ญก็เพิ่งเคยเห็นคือกันเด้พี่น้อง ครั้งแรกในชีวิตที่เห็นเพิ่นเอากุดจี่มาดันกันเนาะพี่น้องเนาะ มาซนกัน โอ้ย จักสิว่าจั่งใด ก็เป็นเรื่องราวของความสนุกสนานเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่บ่เคยเห็นก็ได้เห็นเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือมาติดตามเรื่องราวของสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วสิได้เห็นอะไรแปลกๆ เนาะพี่น้องเนาะ เอา จั่งซั้นล่ะเนาะพี่น้อง แต่จริงๆ แล้วก็คือได้เห็นอีกอย่างหนึ่งเนาะ เห็นนั่นแอดมินเต๋าแต่งหญิงพี่น้อง ตรงนี้เพิ่นมีใจเป็นหญิงหื้อใดตาใด หึงเปิดตัว บอสโจว่า โอ้ยเนาะ จะแม่น จักมันค่อยได้ใดมา ความหมายก็คือเพิ่นก็เพิ่งฮู้คือกันว่าแอดมินเต๋าเพิ่นเป็น อันประมาณว่าเพิ่นเป็นหญิงเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นแต่งหญิงนะคะ โอ้ย สนุกเนาะพี่น้อง เอา จั่งซั้นล่ะเด้อ เรื่องราวของการเล่นแมวล่ามาแล้วนะ การเอากุดจี่มาซนกัน หลายคนอาจสิบ่เคยเห็นเนาะพี่น้องเนาะ แอดเพ็ญก็เอามาเว้าให้กันฟังเนาะพี่น้องเนาะ เอา สำหรับท้ายนี้ก็คือท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดคอมเมนต์เข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ และที่สำคัญกดแชร์ออกไปนะคะ แชร์เข้า พิมพ์คำว่าเพชรแสงตะวัน ABG นะคะ ถือว่าเป็นการสนับสนุนช่องนะคะ ก็คือพิมพ์ภาษาไทย เพชรแสงตะวันนะคะ พิมพ์คำว่า ABG ห้อยท้ายนำเด้อพี่น้องเด้อ นั่นคือช่องของแอดเพ็ญนะคะ กดออกปั๊บโลดนะคะ และที่สำคัญท้ายคลิปนี้ก็สิได้ความกรุณาจากนักร้องดังระดับโลกเลยนะคะ ก็คือเพิ่นมาฝากช่องให้กับแอดเพ็ญ เชิญติดตามรับชมท้ายคลิปนำเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณขอบคุณสุคนสุท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวย บ๊ายบาย
ค่ะ เพชรแสงตะวัน แล้วก็ มี ABJ ห้อยท้าย บ่ต้องพิมพ์ ABJ ก็ได้ มันจะขึ้นมาให้เห็นเลย
เป็นช่องนี้วะ
ไหนคะ แม่นแล้วค่ะ แม่น
โอ้ นี่จะมาโจวิ่งเลย
แม่นค่ะ
คนติดตามให้แล้ว
มาจากเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงทั้งหมดเลยค่ะนี่
คนติดตามให้เลยนะ
ค่ะ
ปิง
ขอบคุณค่ะ
แฟนๆ ติดตามช่องเพชรแสงตะวัน
ค่ะ
ABC
ABJ
โอ้ ABC ครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดติดตาม ซับสไครบ์ กระดิ่งปิ๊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 งให้คุณแม่ได้ฮอด 100,000 ซับสไครบ์เร็วๆ